One News ตรงไปตรงมา
มาดูข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวที่ใครเห็นแล้วก็อาจจะหวาดกลัว แต่ถ้าดูตามเรื่องราวเนี่ยมันชื่นใจนะคะแสดงถึงการรักเดียวใจเดียวเนี่ยยังมีอยู่ในสังคมไทยอยู่ค่ะ
ครับ อืม ครับ ก็เป็นการครองคู่กันอย่างยืนยาวแล้วก็ยาวนาน ซึ่งไม่ไม่เห็นบ่อยนักนะครับในสังคมยุคปัจจุบัน
สมัยนี้นี่การหย่าร้างกันเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะแต่ว่าการครองคู่อยู่กันนานนี่ไม่ค่อยเห็นแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ โดยมีคู่สามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งนะครับ ซึ่งรักกันมานานจนเป็นคู่อากงกับอาม่าแล้วนะครับ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะ
ค่ะ
แต่งงานอยู่กินกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี วันหนึ่งนะครับ อาม่าก็ได้เสียชีวิตจากไป
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าอากงก็ยังนอนเฝ้าศพอาม่าอยู่
อืม
นานถึงกว่า สิบ เดือนนะฮะ
ค่ะ
สิบ เดือนทีเดียวนะครับ เราจะติดตามสัมพันธ์ชีวิตของอากงกับอาม่าความรักแท้ครั้งนี้ได้จากรายงานครับ
บ้านไม้ใต้ถุนสูงเลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลท่ากระชับ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม แยกตัวจากถนนวัดไซขาว ลึกเข้ามาในซอยประมาณ ห้าสิบ เมตร ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ห่างไกลจากชุมชน ดูเงียบสงบ พอๆกับเงียบเหงาจับจิต ขวดเปล่าและของเก่าถูกวางระเกะระกะ กองสุมไม่เป็นระเบียบ เหมือนเจ้าของบ้านปล่อยปละ ไม่ให้ความสนใจมานานแรมปีหากวันนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่อบต.ท่ากระชับมาช่วยเก็บกวาด มันคงถูกปล่อยไว้ อย่างที่มันเคยเป็น สิ่งเดียวที่อากงยมจูยืนยงเจ้าของบ้านเอาใจใส่ คือร่างที่นอนทอดกายแห้งเหี่ยว ปราศจากลมหายใจอยู่บนที่นอนเก่าๆ ห่มคลุมด้วยผ้าห่มสีมอมอ ภายใต้มุ้งที่มีสภาพไม่ต่างกัน ร่างนั้นคืออาม่าซกกีจูยืนยงที่อยู่กินกันมานานกว่า ห้าสิบ ปี บ้านไม้หลังนี้มีอากงกับอาม่าอาศัยอยู่ตามลำพังสองชีวิต ส่วนลูกชายคนโตแยกไปมีครอบครัวที่ต่างจังหวัด สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรคความดันก็พรากอาม่าซกกีในวัย แปดสิบสาม ปีไปจากอากงยม เป็นการจากพรากแค่ลมหายใจร่างกายและความผูกพันยังคงอยู่ ก่อนตายอาม่าเปรยกับสามีว่า หากตายไปไม่ต้องจัดงานศพ เพราะไม่อยากรบกวนชาวบ้าน และอากงยมรักษาคำมั่นสัญญานั้นอย่างจริงจัง ตลอดสิบเดือน อากงยังทำตัวเสมือนหนึ่งคู่ชีวิตยังอยู่ หาข้าวหาปลามากินร่วมกัน นอนร่วมกัน ใครผ่านไปผ่านมาถามหาอาม่าซกกี คำตอบที่ได้รับจากอากง คือไปอยู่กับลูกชายคนโต กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ เพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นผิดปกติ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ ความจริงจึงปรากฏ แม้วันนี้จะมีคนมาพรากเอาร่างอาม่าไป แต่ความจริงหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไป คือความรักที่อากงกับอาม่ามีให้แก่กันในบั้นปลายชีวิต ไม่ต่างอะไรกับเมื่อครั้งแรกรักกันเลย
One News ตรงไปตรงมา